อ่าสวัสดีครับผม หน่อยบ้านสวนฟาร์มครับ วันนี้พามา เอาเลขขอเลขกับ ลูกกอกแมวน้องนำโชคครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เพื่อเป็นแนวทาง ให้พี่น้อง ได้เสี่ยงโชคนำกันครับ ตัวแรกมาแล้วครับ เด้อน้องนำโชคเด้อ ให้พี่น้องเพิ่นได้โชคได้มานำกันเด้อ สามตัวตรง เลขท้าย ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามตัวตรงเด้อลูกเด้อน้องนำโชคเด้อ ให้พี่น้องป้องปายเพิ่น ได้โชคได้ลาภนำ ให้ปังปังปังเด้อลูกเด้อ เอาครับมาลุ้นนำกันครับ ตัวแรกออกมาแล้วครับ วันนี้พามา ขอโชคขอลาภนำลูกกอกแมวน้องนำโชคครับ ให้พี่น้องปองปายผู้ที่มักในการเสี่ยงโชคครับ แล้วไป เสี่ยงโชคหาจับลอตเตอรี่ไว้ เพื่อมาเป็นสะพานบุญครับให้พี่น้อง ทั้งหลายครับ ให้เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องทั้งหลายครับ <coughs> ไปเบิ่งคลิปนี้ก็ช่วยแชร์ออกไปครับให้เป็นสะพานบุญนำกันครับ ให้เป็นสะพานบุญนำกัน ให้พี่น้องเราได้โชคให้มาถูกเลขถูกหวยนำกันครับ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี วันมาฆบูชา วันมาฆบูชาครับ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ก็เลยถือโอกาส มาขอโชคขอลาภนำลูกกอกแมวครับน้องนำโชคครับ เลขท้ายสามตัวตรง ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ขอเลขท้ายสามตัวตรงน้ำเพิ่นครับ เพื่อให้พี่น้องเราได้โชคได้ลาภนำกันครับ เอาไปเบิ่งคลิปนี้ครับ ช่วยแชร์ออกไปครับ เพื่อเป็นสะพานบุญนำกันครับ ให้พี่น้องเรา ได้หาจับเสี่ยงโชคไว้ครับ ตัวเลขออกมาแล้วครับ ตัวสองกำลังสิมาครับ อ้าวลูกเอ้ยน้องนำโชคเอ้ย งวดนี้ก็ให้ปังปังเด้องวดนี้เด้อ สามตัวตรงเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อให้มันปังปังเด้อลูกเด้อ ให้พี่น้องเพิ่นได้โชคได้ลาภนำกัน อ๋อครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองออกมาแล้ว รอรุ่นตัวที่สามครับ ครับ แปดแปด รอรุ่นตัวที่สามครับ เอา เลขท้าย รางวัลที่หนึ่งเด้อลูกเด้อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวให้มันปังๆนะลูกเด้อ ให้พี่น้องเพิ่นได้โชคได้ลาภนำของงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อลูกเด้อ เอาครับตัวที่สามออกมาแล้วครับ แปดแปดสี่เนาะครับเนาะ เห็นคือกันอยู่แล้วนะครับเนาะแปดแปดสี่ เอาน้องนำโชคเอ้ยให้ผู้คนญาติพี่น้องเฮา ได้โชคนำกันเด้อ งวดที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เลขท้ายสามตัวลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อครับ อ้าวให้ปังปังนำกัน ไปเบิ่งคลิปนี้ขอให้แชร์ออกไปครับเพื่อเป็นสะพานบุญ ให้พี่น้องป้องปายเฮาครับ ให้ได้โชคได้ลาภนำกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ